คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
มา ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง Baby Hot Spin อีกเช่นเคยวันนี้เราอยู่กับ Sweet Bonanza งบ 2,000 ขอเล่น เหมือนกับคลิปที่แล้วเลยเลยกันมาขอไม้แรก จอด แค่นั้นแหละมาฟีเจอร์ราคา 2,000 คุณผู้ชม เสียวชิบหายเลยว่ะเล่นแบบนี้ทีไรแม่งมีเสียวทุกที แต่ว่าวันนี้เราเล่นเวลาทองคุณผู้ชมเวลาทองของพี่เหมียวเลย 18:30 น.ตอนนี้น่าจะ40 40แล้ว เวลาทองเลย นี่ไงโอ้โหคูณ50ไม้แรกกูเอาอีกแล้ว โอ้13คูณเท่าไหร่เมื่อกี้25 325โอ้โห ไม้แรกน่าจะแห้งว่ะ แบบนี้ เอาเป็นกล้วยมามีคูณ15นะ ไหลไปก่อน ไหลไป สวยงาม สวยงาม89โอ้จ่ายมาสวยจัดแล้วคูณมา โอ้คูณ43 3,800เป็นไปได้ รางวัลรวม 4,300 คุณผู้ชมเมื่อกี้ถ้าว่าเราปิดจ็อบได้แล้วนะ แต่ขออีกสักไม้หน่อยแล้วกัน อีกสักไม้อีกสักไม้ ยังไงก็กำไรชัวร์ๆละไม้นี้ อยู่ที่จะว่ามากหรือว่าจะน้อยคุณผู้ชม โอ้ไม้เมื่อกี้นึกว่าจะไม่รอดตามสูตรแล้วนะ แต่ดันมาช่วงสุดท้ายคุณผู้ชมกลายเป็นว่าคอมโบนั้นไหลจัด แล้วก็คูณหนักด้วยฮะ วินตอนนี้ 1,300 นะสำหรับไม้ที่2ไม้นี้น่าจะปิดจ็อบเลยถือว่าเป็นเกมเร็วนะ นานๆทีจะมีแบบเกมเร็วแบบนี้มันชื่นใจเหลือเกินและ21คูณ30ไป630เหลือ5หมุน ตอนนี้กำไรชัวร์ๆฮะ และพี่เหมียวจะไม่ฝืนเล่นต่อนะถ้ามันมาทรงนี้แล้ว ได้แล้วเลิกต่อให้ เราจะไม่ได้โหดแบบแตกหมื่นอะไรขนาดนั้นคุณผู้ชมแต่ว่า กำไรมันก็คือกำไรฮะ เน้นเก็บเล็กผสมน้อย คลิปนี้รอดคลิปหน้า อาจจะไม่รอดก็ได้ฮะ เพราะงั้นเราต้องค่อยๆเก็บไปทีละเล็กทีละน้อยฮะ โอเค เกือบ 5,000 นะ น่าจะ 5,000 นะกำไรเราจะได้ 3,000 สวยๆ ถือว่าก็โอเคแหละ แต่ส่วนใหญ่เล่นเวลาเนี้ย 18 นาฬิกาเนี่ย โอเคนะ เวลานี้คือลองสังเกตมาหลายรอบแล้วรู้สึกว่ามัน ไม่รู้ว่าฟุกหรือเปล่านะแต่ว่ามันบ่อยบ่อยจัดเลยนะ ช่วงเนี้ย เล่นตอนเที่ยงคืนตีหนึ่งก็ไม่ค่อยสวยนะ แต่พี่เหมียวเนี่ยมาตอนนี้แหละ 5 โมง 6 โมงนี่แหละคุณผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังใครที่ชื่นชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้พี่เหมียวขอตัวลาไปแล้วฮะเจอกันนะ